สวัสดีทุกๆคน นี่คือช่อง Nat Channel เมนูขนมไทย ขนมฟักทองนึ่ง ฟักทอง สามร้อยห้าสิบ กรัม หั่นเป็นชิ้นเล็ก นำไปนึ่ง นึ่งฟักทองด้วยไฟแรง สิบ นาที ฟักทองกำลังร้อนๆ เติมน้ำตาลมะพร้าว สามสิบ กรัม น้ำตาลทราย ร้อย กรัม เกลือ เศษหนึ่งส่วนสองช้อนชา บดฟักทองและน้ำตาลให้ละลาย ทิ้งไว้ให้เย็นตัวลง เติมแป้งข้าวเจ้า หกสิบ กรัม แป้งมันสำปะหลัง หกสิบ กรัม ค่อยๆคนจนส่วนผสมเข้ากันดี เติมครีมเข้มข้น สองร้อย มิลลิลิตร คนจนส่วนผสมเข้ากันดี พักแป้งทิ้งไว้ สิบห้า นาที เพื่อให้อิ่มตัว เกลือหนึ่งหยิบมือ คลุกเคล้ากับมะพร้าวเอาไว้แต่งหน้าขนม กระทงใบตองแห้ง นำไปล้างทำความสะอาด หลังจากนั้นทาน้ำมันให้ทั่วป้องกันขนมติด เทส่วนผสมลงไปในกระทง ไม่ต้องเต็ม เหลือพื้นที่ไว้แต่งหน้า แต่งหน้าด้วยฟักทอง ห้าสิบ กรัม ซอยเป็นชิ้นเล็ก มะพร้าวขูดให้เป็นเส้น ห้าสิบ กรัม นำขนมไปนึ่งในน้ำเดือดจัด สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ขนมสุกดี ปิดเตา พักทิ้งไว้ให้เย็น ถ้าไม่มีกระทงใบตองก็สามารถใช้ซิลิโคนแทนได้ น่ากินมาก ถ้าชอบคลิปก็กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ สวัสดีค่ะ